โซเชียลรับไม่ได้โผล่ตั้งคำถามต่ายชุติมาทำไมวนเวียนชีวิตทิมพิธาทั้งที่หย่าไปแล้ว จากกรณีที่ต่ายชุติมาได้โพสต์รูปคู่กับต้นเสาสีส้ม พร้อมกับได้ระบุข้อความว่า C is for ยืนโพสท่าสวยๆที่ลานจอดรถของห้างดัง และยืนอยู่ข้างเสาสีส้มที่เขียนหมายเลข สี่สามหนึ่ง ซึ่งสีส้มก็ตรงกับสีพรรคก้าวไกล แถมยังมีหมายเลข สามสิบเอ็ด ซึ่งตรงกับหมายเลขของพรรคในการเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกด้วย หลายคนก็ไม่พลาดมากดไลค์กดคอมเมนต์เปิดปมว่าขอตั้งคำถามได้ไหม คือสงสัยก็คือเขาเลิกกับคุณพิธาไปแล้วทำไมยังวนเวียนในชีวิตเขาอีก คือตอนฟ้องร้องขึ้นศาลเป็นเรื่องใหญ่ พอทางผู้ชายลงมาเล่นการเมืองก็กลับมาคอยโปรโมท ทัวร์อย่าลงเรานะคะ สงสัยเฉยๆไม่ได้มีเจตนาจะแขวะ หลังจากมีการอัปเดตข้อความไปหลายคนก็เข้ามาค้านและก็ให้ข้อคิดทันที อย่างเช่น เข้าใจในคำถามตอนแรกๆเราก็คิดแบบนี้เลย พอเรามีครอบครัวเลิกลากันไปถึงเข้าใจกับคำว่าเป็นพ่อแม่ที่ดีของลูก คอย support ซึ่งกันและกัน เลยเข้าใจถึงแม่ต่ายและก็พ่อทิมเลยล่ะค่ะ เลิกกันก็ต้องเกลียดกันเหรอ เลิกกันไม่ควรจะเกลียดกัน ถ้าฟังสำของแม่ต่ายตอนทั้งคู่แยกกัน เขาเลิกกันไม่ใช่เขาไม่ได้รักกันนะ แต่มันแค่ต้องมีเรื่องที่ต้องปรับ แต่ปรับกันไม่ได้ และมันแปลกตรงไหน ที่เวลาอาจจะเยียวยาทั้งคู่ และถ้าวันหนึ่งเขากลับมาดีกัน เราคนหนึ่งละที่จะยินดีกับทั้งคู่ค่ะ เป็นต้น ขอขอบคุณสยามนิวส์